สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการปิดบัญชี ไอ จี แบบชั่วคราวนะครับสำหรับใครที่ต้องการซ่อนหรือหยุดเล่น ไอ จี แบบชั่วคราวนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เข้าไปที่แอป ไอ จี ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงที่รูปโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างนะครับ นี่นะครับ รูปโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงที่ขีดสามขีดมุมขวาบนนะครับ นี่ครับ มุมขวาบนนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่าศูนย์บัญชีนะครับ อันแรกนะครับ ศูนย์บัญชีตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดตรงคำว่า รายละเอียดส่วนตัวนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับ รายละเอียดส่วนตัวตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดอันสุดท้ายนะครับคำว่าการเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีนี่นะครับ การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชีนะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็เลือกอันที่สองนะครับ การปิดใช้งานหรือการลบนะครับ นี่นะครับ การปิดใช้งานหรือการลบนี่ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกบัญชี ไอ จี ของเรานะครับ อันที่สองนะครับ เป็น ไอ จี นะครับ แล้วก็ติ๊กเป็นปิดใช้งานบัญชีนี่นะครับ ถ้าเราติ๊กเป็นลบบัญชีนะครับ มันก็จะลบแบบถาวรครับ ให้เราติ๊กเป็นปิดใช้งานบัญชีเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ป้อนรหัสผ่าน ไอ จี ของเราได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับกดดำเนินการต่อเลยนะครับ เมื่อเข้าในหน้านี้นะครับเขาก็จะให้เลือกเหตุผลนะครับ อันนี้ครับเลือกอันไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมแค่ต้องการหยุดพักแบบนี้นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ แล้วก็ปิดบัญปิดใช้งานบัญชีเลยนะครับ แค่นี้นะครับ ถ้าเรากดปิดใช้งานบัญชีนะครับ บัญชีของเราก็จะถูกซ่อนแบบชั่วคราวนะครับ คนอื่นก็จะไม่สามารถเห็นข้อมูลอะไรของเราได้นะครับ แล้วถ้าเราต้องการกลับมาใช้งานนะครับ เราก็สามารถล็อกอินบัญชีของเรานะครับ ใส่ username ใส่รหัสผ่านล็อกอินเข้าปกติ สามารถกลับมาใช้งานได้เลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับ วิธีการปิดบัญชี ไอ จี แบบชั่วคราวนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ